เมืองไทยเมืองยิ้ม
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีนักหนา
วันนี้นะครับการท่องเที่ยวของผมนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีครับ
นักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่ดีกินดีเมืองทองของเรา เรารักเมืองไทย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับแม่น้ำแม่กลองนะครับก็ยังใสสะอาดอยู่ครับ
ตอนนั้นฉันยังจำได้ เยาว์วัยฉันยังเล็กอยู่ ว่ายเวียนไปมาตามภาษาหน้าดูเห็นปลาว่ายอยู่ตามคลองเมื่อฉันนั้นเริ่มตัวใหญ่ แม่ฉันพาไปแม่กลอง ว่ายตามเป็นทิวและเลี้ยวหน้ามองแม่เขาแสนสุขสดใส จากนั้นน้ำเสียก็
ที่ถนนวรเดชริมแม่น้ำแม่กลองในวันนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เกิดขึ้นครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดเก่าโคยกี้ครับนายกครับความเป็นมาของตลาดเก่าโคยกี้นี่มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ครับคือถ้าในอดีต ในอดีตนะฮะถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้จะเป็นถนน
ครับ
สายเศรษฐกิจเส้นหลักของเมืองราชบุรี
อืม
เพราะนั้นตลาดเก่าโคยกี้แห่งนี้เป็นการย้อนยุคถึงอดีตที่เคยเฟื่องฟูถนนเส้นนี้ที่เคยเฟื่องฟูมาก่อนเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะในปัจจุบันนี้ซบเซามากนะครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราเองเนี่ยคนราชบุรีก็ได้ทำอดีตให้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทำให้ตลาดแห่งนี้กลับมาคึกคัก
อืมครับผม
อย่างที่เห็นนี่นะครับครับ ครับน้องแบงค์นะครับอันนี้เป็นขนมจุ๋ยกล้วย ซึ่งเป็นขนมโบราณนะครับ
อืม เป็นยังไงครับจุ๋ยกล้วยนี่คือเป็นลักษณะแบบไหนครับ
ก็จะเป็นขนมถ้วยนะฮะแล้วก็มี แบบนี้ฮะมีเป็นเอ่อ
อืมแบบนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อไชโป๊นะฮะ ขนมไชโป๊เอ่อ
อ๋อครับ
วางอยู่ข้างหน้าด้วย
อ๋อข้างบนนี่คือไชโป๊เหรอครับอืมครับผมอีกทีนะครับนายกอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรอีกทีนะครับนายก
อ่าอ่าไชโป๊เนี่ยนะฮะ จุ๋ยกล้วยฮะ
จุ๋ยกล้วยนะครับนี่ครับจุ๋ยกล้วยนะครับเป็นขนมโบราณนะครับแล้วก็คุณคุณป้าที่ทำนี้ก็บอกว่าโบราณเลยนะครับนี่โบราณแท้ๆเลยนะครับขนมโบราณนะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับแปลกมากไม่เคยเห็นมาก่อนครับ
กล้วยครับ
อืม
เป็นไงครับ
สุดยอดครับนายก
สุดยอดนะครับ
สุดยอดครับแปลกมากครับมันจะแบบว่า ของของหวานก็ไม่เคยของคาวก็ไม่เคยครับมันผสมผสมกันนะครับผม
ครับสวัสดีครับเจ๊ชายนี่ก็เป็นขนมโบราณอีกเช่นเดียวกันก็คือ
ครับ ครับ
ขนมกะลอจี
กะลอจี้เหรอครับนายก
กะลอจีนี่ก็เป็นขนมของจีนนะฮะแล้วก็ ปัจจุบันก็หาทานยาก
อืมครับผมมันคืออะไรครับเป็นเหมือนกับเราเอาแป้งมาทอดเหรอครับอ๋อ
หาทาน เป็นแป้ง
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
ทอดแล้วก็คลุกน้ำตาลถั่วงา
อืม อ๋อน้ำตาลถั่วงาโอ้โห ชิมครับผมนี่มาถึงนิดเดียวก็พอครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าทอดใหม่มันจะหอมค่ะ
โอ้โห นี่ขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับกะลอจี้นะครับ
อืม
โรตี
ผมเดี๋ยวผมจะลองชิมครับว่า
ชิม
รสชาติเป็นยังไงครับ
อืมจะดูอร่อยโรตี
อืมโห
ครับ น่าอร่อยฮะ
สุดยอดครับ
เนื้ออร่อย
กรอบครับมันจะนุ่มในกรอบนอกครับผมฮะ
นุ่มนะอ่าใช่ครับ ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาแวะ ร้านกาแฟนะฮะ
อืมครับผม
ร้านกาแฟซึ่ง
โอ้ที่ถือว่า
ได้บรรยากาศสวัสดีครับเชิญครับ
ครับผม อันนี้กาแฟโบราณเลยป่ะครับ
เป็นกาแฟสูตรโบราณ
อ๋อครับนายก ครับผม
ก็เข้ากับบรรยากาศ
ครับของตลาดเก่าครับผม
ของตลาดเก่าโซกีนะฮะ
โอ้
ครับ
อะไรนะครับ
เป็นไงครับ
นายกอันนี้นายกสั่งมาเหรอครับผมอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับ ครับอันนี้แหละครับเค้กโอ่งซึ่งเมืองราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองโอ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่มาร้านนี้นะครับต้องลองสั่งเค้กโอ่ง
ครับผม อืมเค้กโอ่งเหรอครับผม
ซึ่งเป็นฮะเค้กโอ่งซึ่ง
อ๋อครับผม
ถือว่าเป็น สินค้าที่ทางร้านเนี่ยภูมิใจมากแล้วก็เป็นความภูมิใจของเราชาว
อืม
Ratchaburi นะครับ
ครับผม โอ้โหฟูนุ่มครับ อืม
เป็นไงครับ
อืม อร่อยครับนายก
อร่อยนะครับครับ
นุ่มในครับเค้กที่เห็นอยู่นี่นะครับเต็มโอ่งเลยนะครับไม่ได้มีแค่หน้านะครับนี่โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่มาที่ Ratchaburi นะครับมาตลาดเก่านะครับ
ตลาดเก่าโคกีครับ
โคยกีนะครับก็นี่ครับมาทานเค้กโอ่งนะครับที่
ที่ร้านอาตีเนี่ยนะครับผม
อาตีนะครับร้านอาตีนะครับรับรองครับเด็ดครับ
ครับตลาดเก่าโคยกี้แห่งนี้นะครับนอกจากเราจะมีขนมที่อร่อยขนมโบราณเรายังมีอาหารที่อร่อย
ครับ อืมครับ
นะครับ เช่นข้าวขาหมูเนี่ยครับข้าวขาหมูนายติ่งเนี่ยสวัสดีครับ
อ่าโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหที่นายกพามาขาหมูจานเด็ดเลยใช่ไหมครับผมโอ้โหเก่าแก่เลยนะครับ
นะฮะ ยิ่ง จานเด็ดเลยฮะ ครับ
ครับผมขอชิมหน่อยนะครับ
อ่
ได้ครับครับ
ครับผมนี่ครับมาแล้วนะครับ
า ครับ
มาเจอขาหมูเด็ดแล้วนี่ไม่ชิมไม่ได้ครับงั้นเดี๋ยวขอชิมแล้วกันนะครับนายกครับผม
ครับผมครับ
รักษาเอาไว้ให้อยู่คู่ไทยเมืองไทยเมืองยิ้ม
นอกจากบนถนนแล้วนะครับในน้ำนะครับก็จะมีเรือมาขายของด้วยนะครับนี่ครับสามารถที่จะนั่งทานกันริมน้ำนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะพามาร้านน้ำปลาหวานคุณแอลนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปสี่ดาวของเมืองราชบุรีอีกอันหนึ่งที่อยากจะชวนเชิญ
ครับผม อ๋อครับผม อืมครับผม
นะฮะเชิญคุณแบงค์ครับทดลองดูนะ เป็นยังไงครับสุดยอดนะครับ
สุดยอดครับ สูตรชาววังเลยนะครับ
ครับ สูตรชาววังอันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของเมืองราชบุรีสินค้าโอท็อปอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม อืม นายกครับตรงบริเวณจุดนี้นะครับผมเห็นคนเริ่มมามุงกันเยอะมากเลยนะครับบริเวณนี้เขาเตรียมรอดูอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ คือบริเวณนี้นะฮะเป็น เราเรียกกันว่าลานคนเมืองเราเว้นที่เอาไว้สำหรับ
อืม
มีการแสดงของเรานักศึกษาเรานักเรียนหรืออะไร
ครับอืม
นะฮะแล้วก็บางวันการแสดงเด็กมาเต้นลีลาศหรืออะไรจะมีอย่างนี้ตลอด
อืมครับผมบริเวณจุดนี้เลยใช่ไหมครับผมครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
ครับผมครับ ครับ
วันนี้มีเป็นดาบพุทธไทยสวรรค์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ไปดูกันครับผม
ดาบสองมือเนี่ยเป็นวิชาการที่ใช้ดาบหรือใช้อาวุธทั้งสองมือเข้าห้ำหั่นประหารกันซึ่งบรรพบุรุษบรรพชนคนไทยเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและใช้เป็นอาวุธพื้นฐานในสนามรบนักสู้ทุกคนครับต้องมีความ การใช้อาวุธไม่ใช่ว่าสักแต่มีอาวุธอยู่ในมือก็สามารถทำได้นะ
นายกครับโอ้โหนี่ขนาดเริ่มจะมืดแล้วนะครับแต่ว่าผมว่าคนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่แบบไม่แบบว่ามืดแล้วยิ่งน้อยนี่มืดแล้วยิ่งเยอะเลยนะครับผมอืม
ครับ ยิ่งยิ่งมืด ยิ่งมืดคนยิ่งมามากฮะครับผมก็เนี่ยมันก็เป็นของตลาดโคยกี้จะเป็นอย่างนี้ฮะครับ
อืมครับผมแล้ว อ๋อครับผมแล้วตรงจุดนี้ที่นายกพามานี่เป็นเป็นอะไรครับเป็นสินค้าประเภท
ตรงนี้เป็นสินค้าโอท็อป
อ๋อครับผม
สินค้าโอท็อปโดยเฉพาะอันนี้เป็นของโอท็อปอำเภอเมือง อำเภอเมืองนะฮะเป็น
อืมครับผม
handmade ผลิตด้วยมือเลยนะครับ
อืม อ๋อครับผมทำจากกะลามะพร้าวนั้นเลยใช่ไหมครับพี่